อันหนามแห่งไม้ตะเคียนทั้งหลายแทงอยู่เที่ยวไปแล้ว เห็นแล้วซึ่งสิ่งของของตนอันห้อยลงอยู่ที่ต้นตะเคียนต้นหนึ่ง ถือเอาแล้วหลีกไปแล้ว แม้อันว่าพระศาสดาทรงพาเอาแล้วซึ่งหมู่แห่งภิกษุทรงเสวยอยู่ซึ่งบุญของพระเถระชื่อว่าสีวลีสิ้นการสักว่าเดือนนั่นเที่ยวอีกเสด็จไปแล้วได้เสด็จเข้าไปแล้วสู่ปุพพารามครั้งนั้นอันว่าภิกษุผู้แก่ทั้งหลายเหล่านั้นล้างแล้วซึ่งหน้า แต่เช้าเที่ยว ไปแล้วด้วยความคิดว่า อันว่าเราทั้งหลายจักดื่มซึ่งข้าวต้มในเรือนของนางวิสาขาผู้ถวายซึ่งภัตเพื่อภิกษุผู้จรมาทั้งหลาย ดื่มแล้วซึ่งข้าวต้มฉันแล้วซึ่งของอันบุคคลพึงเคี้ยวนั่งแล้ว ครั้งนั้นอันว่านางวิสาขาถามแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็อันว่าท่านทั้งหลายได้ไปแล้วสู่ที่เป็นที่อยู่ของพระเถระชื่อว่าเรวตะ กับด้วยพระศาสดาหรือดังนี้อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่าดูก่อนอุบาสิกาเอออันว่าอย่างนั้นดังนี้ อันว่านางวิสาขาถามแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าที่เป็นที่อยู่ของพระเทวของพระเถระอันบุคคลพึงยินดีหรือดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่า อันว่าความที่แห่งที่เป็นที่อยู่ของพระเถระนั้นเป็นสถานที่อันบุคคลพึงยินดีจักมีแต่ที่ไหน ดูก่อนอุบาสิกา อันว่าที่เป็นที่อยู่ของพระเถระนั้น เป็นสถานที่รกชัฏด้วยต้นตะเคียนมีหนามอันขาว เป็นเช่นกับด้วยที่เป็นที่อยู่ของเปรตทั้งหลายย่อมเป็นดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายสองเหล่าอื่นมาแล้ว อันว่าอุบาสิกาถวายแล้วซึ่งข้าวต้มและของอันบุคคลพึงเคี้ยวทั้งหลายแก่ภิกษุทั้งหลายแม้เหล่านั้นถามแล้วอย่างนั้นนั่นเทียว อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่าดูก่อนอุบาสิกา อันเราทั้งหลายไม่อาจเพื่ออันพรรณนาได้อันว่าที่เป็นที่อยู่ของพระเถระเป็นเช่นกับด้วยเทวสภาชื่อว่าสุธรรมา เป็นราวกับว่าอันพระเถระปรุงแต่งแล้วด้วยฤทธิ์ย่อมเป็นดังนี้ อันว่าอุบาสิกาคิดแล้วว่าอันว่าภิกษุผู้มาแล้วทั้งหลายก่อนกล่าวแล้วโดยประการอื่น อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ย่อมกล่าวโดยประการอื่น อันว่าภิกษุผู้มาแล้วทั้งหลายก่อนลืมทั่วแล้วซึ่งสิ่งของบางอย่างนั้นเทียว เป็นผู้กล่าวเฉพาะไปแล้วในการแห่งฤทธิ์อันพระเถระคลายแล้วจะเป็น ส่วนว่าอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เป็นผู้ไปแล้วในการแห่งที่เป็นที่อยู่ เป็นสถานที่อันพระเถระปรุงแต่งแล้วด้วยฤทธิ์เนรมิตแล้วจักเป็นดังนี้รู้แล้วซึ่งเนื้อความนั่นเพราะความที่แห่งตนเป็นบัณฑิตได้ยืนแล้วด้วยความหวังว่า อันว่าเราจักทูลถามในการเป็นที่เสด็จมาแห่งพระศาสดาดังนี้ อันว่าพระศาสดาอันหมู่แห่งภิกษุแวดล้อมแล้วเสด็จไปแล้วสู่เรือนของนางวิสาขา ต่อการครู่หนึ่งแต่การนั้นนั่นเทียวประทับนั่งแล้วบนอาสนะอันอันบุคคลปูลาดแล้ว อันว่านางวิสาขานั้นอังคาดแล้วซึ่งหมู่แห่งภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขโดยเคารพ